สวัสดีครับผมผมพีกนุพงศ์ครับผมก็สวัสดีเพื่อนเจอกันอีกหนึ่งทีสำหรับนะผม LazadaAffiliate หรือว่าการทำนายหน้าของ Lazada นั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ทิ้งคำถามจากคลิปที่แล้วนะครับในส่วนของคลิป อี พี ที่แล้วนั่นเองครับคำถามว่าเราขายครับสินค้าในไลฟ์ของ LazadaAffiliate Live นะครับและในส่วนของตัวการแชร์ลิงก์ครับของ Lazada ไป Facebook ไป ไลน์ ไป Twitter X ไป YouTube ต่างๆครับเราเอาลิงก์ไปแชร์เนี่ยเอ๊ะวันนี้มีลูกค้าซื้อแล้ววันนี้แล้วมันทำไมไม่ขึ้นเลย คือการทำงานของระบบของตัว LazadaAffiliate นะครับลูกค้าสั่งซื้อวันนี้นะเพื่อนๆสังเกตนะครับลูกค้าสั่งซื้อวันนี้จะยังไม่ขึ้นเลยนะครับหนึ่งมันจะเหมือนกับในส่วนของตัว Shopee Affiliate เลยนะครับผมในส่วนของคำสั่งซื้อจะขึ้นต่อเมื่อครบนะครับผมสั่งซื้อหนึ่งวันแล้ววันนี้ซื้อไปเรียบร้อยจะขึ้นอีกหนึ่งวันคือวันพรุ่งนี้ครับผมช่วงตอนเย็น สี่ถึงห้า โมงเย็นนะครับจะขึ้นคำสั่งซื้อในนะครับผม LazadaAffiliate ไปเช็คกันดีๆนะครับผมที่คำสั่งซื้อนั่นเองครับหน้ารวมนะครับอยู่ที่เมนูที่สองที่สามลองดูข้างล่างเลยเพื่อนที่ Affiliate Lazada นั่นเองครับลูกค้ากดสั่งซื้อวันนี้จะขึ้นวันพรุ่งนี้ช่วงตอนเย็นนะครับผมอย่าลืมครับตัดหนึ่งวันจะขึ้นอีกหนึ่งวันนะครับทบไปเรื่อยๆนะครับเราขายไปทุกวันเลยเอาไปแชร์ทุกวันยิ่งดีนะครับแชร์ไปเยอะๆยิ่งดีนะครับรายได้จะเยอะเท่านั้นนะครับผมจากคำสั่งซื้อนั่นเองครับผมยิ่งแชร์ยิ่งมีนะครับผมมีการที่เข้ามาดูนะเพื่อนๆสังเกตนะครับในส่วนของการกดเข้ามาดูในลิงก์สินค้านะครับจะขึ้นนะยิ่งเราแชร์เยอะยิ่งขึ้นเยอะนะครับในส่วนของตัวไลน์นะครับบางทีนะ สามสี่ วันถึงจะขึ้นนะลูกค้ากดสั่งซื้อวันนี้บางทีในไลน์จะขึ้นช้ากว่าที่เราแชร์ในส่วนของลิงก์นั่นเองครับไปดูสังเกตกันดีๆได้แน่นอนครับใครที่เอาไปไลน์นะครับในส่วนของ Lazada Live และในส่วนของ Lazada Affiliate เอาลิงก์ไปแชร์นะครับได้แน่นอนแต่ว่าระบบจะช้านิดนึงในส่วนของแชร์จะขึ้นอีกวันหนึ่งแต่ถ้าเกิดไลฟ์อาจจะขึ้น สามสี่ วันจะขึ้นนะครับอย่าลืมมันจะช้ากว่าในส่วนของแชร์นะครับฝากกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปหน้าครับ